อ้าวกุมารน้อย
มื้อนี้มาพ่อกุมารน้อยมื้อนี้มาพ่อกุมารน้อย
เจอกุมารน้อย
เจอแล้วเจอแล้ว
เปิดแล้ว ชื่ออะไรนี่กุมารน้อยชื่ออะไรนะ
น้อง กุมารชื่ออะไรครับ น้องอะไรครับ
น้องขวัญ
น้องขวัญ
ฮะ
ทำไมพูดค่อยแท้กุมาร
น้องน้องตะโกนดังๆเลยครับผม
น้องขวัญ
น้อง
น้องขวัญ
น้องขวัญ
ขวัญ
นี่กุมารน้อยน้องขวัญ
อืม
เป็นไงเขาบอกถูกเมื่อกี้งวดแล้ว
เขาเขาบอกมาถูกมาสองงวดแล้วกุมารน้อย
โอ้บอกถูกมาสอง
งวดแล้วบอก
ครับบอกถูกเลขมาบอกถูกมาสองงวดแล้ว
งวดแล้ว
อืม
บอกเขาจะบอกมีแต่สามตัวเลยนะเขาจะไม่บอกสองตัว
บ่
อืม
ครับ
สามตัว
กุมาร งวดนี้ เสียออกตัวไหนงวดในงวดประจำวันที่ หนึ่งเดือนกันยายนเนี่ยบอกบอกพี่น้องหน่อยเร็ว
ฝันไหมไหมปู่ไปเข้าฝันไหมหรือว่าแบบไหนอย่างไร
หนึ่ง
ฮะอะไรนะ
พูดดังๆลูก
หนึ่งห้าหนึ่ง
หนึ่งห้าหนึ่ง
หนึ่งห้าหนึ่ง อ้าว
งวดนี้หนึ่ง เอาบอกดังๆอีกเบิ้งลูกมันกุมารสิออกตัวไหน
ทำนี้ทำทำนิ้วนะชูนิ้วสิ
หนึ่ง
หนึ่ง
อืม
ห้า
หนึ่งโอ
หนึ่ง โอ้
้
ไม่ใช่หนึ่งเก้าหนึ่งเนาะ
กุมารน้อย
มาน้อยน้องขวัญเนาะ
หนึ่งหาหนึ่งหาหนึ่ง
เหตุด่วนเหตุร้ายแจ้งหนึ่งห้าหนึ่ง
หนึ่งหาหนึ่ง
โอ้ยยิ้มถูกใจ กุมารถูกใจนะนี่
กุมารเขิน
กุมารถูกใจ
ผมขอสำเนียงเด้อผมขอลงก่อนเด้อ
อ่ะ
กุมารถูกใจ
อ่ะอ่ะอ่ะ โอเค
กุมารถูกใจนะนี่